สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องป้องไป ยายบนกินขนมเส้น กินแล้วก็สิเบิ้งสุดดู สุดหากินเอ็ดสุดหนาห้านสุดหากินเอ็ดพี่น้องสิไปใส่ไปติ สิไปแห่บุญโล่งท่านกฐินบ้านญาติบ้านโน้นขัวนี่เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน บางห่างก็กินไปน้ำคุยไปน้ำกับเพื่อน โทรมาจาก ตาไว ตาไวภูเก็ต เดี๋ยวเอาอัน ยายบนส่งซื้อเพจหาครูไปให้ หลายมือนี่สามหลายสี่หลายแล้วทุกคน เดี๋ยวยายบนเดี๋ยวถ้าผู้ใดได้ทราบก็อย่าว่ากันเด้อบางเทื่ออาจจะบ่ว่างเนาะ ผู้สั่งของก็ แพ็คไปเบิดแล้วล่ะเดี๋ยวให้ลูกไปส่ง กินยาเฝ้าไป เอาลงทันถอยเขาก่อน โทรตามแล้ว นี่บนจะเป็นคนแบบเนี้ยเฉยช้าแน่นิดๆ วันนี้วันที่อะไรยี่สิบสาม สิ้นเดือน นานากระถินกระถิเบิด สิ้นเดือนลอยกระทง เมื่อเขตกฐิน เข้าต่อเขตลอยกระทงบัดนี้ก็ ผาป้าตัวบัด เดี๋ยวบนว่างเดี๋ยวบนจะมาเบาเรื่อง เรื่องพวกหาผัวทั้ง ออนไลน์เนี่ย ทั้งเพจทั้งออนไลน์เนี่ย เขาต้องการเขาต้องมีคนแนะนำ เขาต้องมีคน ที่ เขามีประสบการณ์ มาบอก ยายบลไปฟังมาแล้วยายบลก็จะจะมาบอกต่อแล้วกับประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมาแล้วก็จะมาพูดต่อ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ คนกำลังจะเดินแต่ยังไม่รู้ช่องทาง ติดตามไป ช่วงนี้จะเน้นเรื่องนี้เลย พอมีคนสนใจหลายเลย มีคนขอ ไลน์ขอ เพจขออย่างเยอะมาก ขนาดว่าช่องเขาเป็นช่องหน่อยๆเด้เนี่ย วันนี้ช่องใหญ่ๆนี่คือฉวยโอกาส พอมีคนสนใจเยอะ เรียกเก็บ เรียกเงิน เจ้าอยากเข้า กลุ่ม มาหาผู้บ่าวเจ้าหาผู้ชาย หาผัวจะต้องเสียเงินเดี๋ยวขอยสิหาให้แมทให้นี่เป็นการแบบว่า ฉวยโอกาส เอาเงินนำเฮา การมาฟังยี่บุญหรือบ่ต้องไปเสีย อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเฮ็ดเอาเองหาเอาเอง ยายบนจะแนะช่องทางให้เขาไปหา แล้วเจ้าพยายามใส่ความสามารถตัวเองเลยบัดนี้ ต้องยาก บุญภาวาสนามีเจอแท้แน่นอนล่ะผัว พรสวรรค์คู่กับพรแสวง เป็นเจ้ามี พรสวรรค์ได้เจ้าบ่แสวงหา อยากได้ผัวฝรั่งนางกุนตุนอยู่ตะบ้านฝรั่งก็บ่ได้ขี่เครื่องบินตกลงมาใส่หน้าตักเจ้าเด้อ จึงแสวงหาเด้ ช่วงนี้ยายบงก็สิอยาก ยุ่งๆแน่ ไปได้ทุกคน เอาเลยเด้อเบาหน่อยๆซ้ำนี่ละมื้อนี่ มีธุระมีธุระ สิไปเฮ็ดลงท่านซอยเขาแล้วก็สิไปแห่ เจอกันหน้าห้านหน้าหน้ารถแห่พี่น้องบ๊ายบาย